We took your car and drove out far. You asked where to, I said somewhere new. We hummed our song, felt like I was young. I wanted you to know but couldn't make it show.
เกาะเกร็ดนี้ก็ แรกเริ่มเดิมทีก็ไม่ได้เป็นเกาะมาก่อนแต่ว่าเป็นแผ่นดินที่ ลักษณะเป็นแหลมแล้วก็มีแม่น้ำคดเคี้ยวแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านอ้อมไปด้านหลัง ต่อมาภายหลังเนี่ยกระแสน้ำกัดเซาะตลิ่งพังไปเรื่อยๆทำให้คลองเล็กๆเนี่ยกว้างขึ้น กลายเป็นแม่น้ำถึงปัจจุบันนี้นะฮะ
From your face, knew you'd find a place. This must be.
แล้วก็มีชาวมอญอพยพมาตั้งรกรากที่เกาะเกร็ดตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยสิบเจ็ด ชาวมอญที่อพยพมาเนี่ยมีฝีมือในด้านการทำเครื่องปั้นดินเผามาตั้งแต่เมืองมอญแล้ว แล้วก็มาสร้างเตาเผา แบบโบราณใช้อิฐก่อเป็นเป็นเตาแล้วก็ใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิงในการเผานะฮะเราก็ปั้นพวกโอ่งอ่างครกกระปุกไหต่างๆซึ่งจะเป็นของใช้ในครัวเรือน ก็เป็นที่ขึ้นชื่อลือชาว่ามีคุณภาพดีนะฮะเราก็ได้รับชื่อเสียงว่าเป็นแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่ใหญ่ที่สุดในเขตภาคกลาง แต่มามองเห็นว่า ในพื้นเพของเราเนี่ยเป็นเครื่องปั้นดินเผามาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วจะมาสูญหายในชีวิตเราหรือไง ผมเห็นแล้วก็เสียดายตรงนี้ ก็เลย ออกจากงานมาดูแลกลุ่ม ก็เพื่อต้องการให้ชุมชนผมเป็นชุมชนที่ยั่งยืน มีรายได้มีการค้าขายให้ยาวนานที่สุดสองก็ ต้องการอนุรักษ์งานภูมิปัญญาพื้นบ้านเรื่องเครื่องปั้นดินเผา จากปู่ย่าตายายให้คงอยู่ต่อไปและก็พัฒนาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ประการที่สามก็อยากให้รู้จักคำว่าเกาะเกร็ดเหมือนแหล่งท่องเที่ยวอื่นเขา ที่กลุ่มองค์กรเรา จะรับนักเรียนนักศึกษา และก็กลุ่มองค์กรต่างๆ ส่วนราชการต่างๆที่เข้ามาศึกษาดูงานที่เกาะเกร็ดนี้อยู่เป็นประจำ อันนี้ก็อยากฝากเอาไว้ในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆถ้าคุณเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วไม่มีองค์ความรู้ของชุมชนเลย มันจะได้แค่นักท่องเที่ยวอย่างเดียวสักวันหนึ่งนักท่องเที่ยวไม่มามันจบทันทีแต่ว่าถ้ามีแหล่งเรียนรู้ของชุมชนอย่างน้อยมีคนมาดูงานมาศึกษาดูงานปุ๊บเสร็จแล้วเขาต้องเที่ยวในชุมชนชุมชนก็จะมีรายได้แล้วก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ ยั่งยืน ครับขอขอบคุณ กรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ที่เห็นคุณค่าแหล่งท่องเที่ยวของเกาะเกร็ดของเราครับ
กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน